กินกาแฟก่อนค่ะ กินกาแฟก่อนใส่บาตร มาใส่บาตรจ้า ฟ้าวแฮง บ่ได้กินฮอดกาแฟ มากินทางหน้า มาใส่บาตรจ้า สาธุนำกันเด้อจ้าเพื่อนๆ มากับคุณนายค่ะ มากับคุณนายค่ะ มากับคุณนายค่ะ
จ้า ใส่บาตร ใส่ผ้าไทย
ใส่ผ้าไทยใส่บาตร
แต่งชุดไทย
แต่งชุดไทยใส่บาตรจ้า
ใส่บาตรตามนโยบาย ตามนโยบายเด้อจ้า
มาไหมคะ มาถ่ายรูปกัน